สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับพบกันเช่นเคยครับกับผมเฮียอาร์มคนรักรถโคราชนะฮะ ครับวันนี้ก็เฮียอาร์มเข้ามาที่อู่สีนะก็มาแวะมาเอาอะไรมาให้เจ้า Neo นะครับนี่ฮะ ตอนนี้เป็นบูชประตูนะครับ ก็เปลี่ยนบูชประตูไปนะฮะเพราะว่าประตูมันตกนะเป็นอาการประจำรุ่นนะฮะ ก็ซื้อมาแล้วก็ให้ช่างเปลี่ยนนะครับนี่ครับรถกำลังเก็บสีอยู่นะฮะ นี่นะครับ นี่รอยช่างโป๊แล้วก็ขัดแล้วนะ นี่ครับ สวยงามครับสวยงามเหมือนเดิมครับเหมือนเดิม เอาไปใช้งานสภาพ คีนๆนะ สวยๆพร้อมใช้ทางไกลเนี่ยอันนี้กำลังจะโป๊นะฮะกำลังจะขัด นี่ครับ ให้รายงานความคืบหน้าครับความคืบหน้าสำหรับท่านใดที่ติดตามอยู่นะในช่อง YouTube หรือว่าใน Facebook นะฮะ Nissan neo ปี03เกียร์ออโต้นะครับคันนี้เบาะหนังทั้งคันนะภาษี68มีประกันชั้น3นะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเก็บงานเสร็จก็ เปิดตัวขายนะฮะเดี๋ยวเสร็จจากอู่สีนะครับแล้วก็เดี๋ยวเฮียอาร์มจะไปต่อที่อู่ซ่อมนะฮะ อู่ซ่อมก็ซื้อน้ำมันซื้อสารหล่อลื่นซื้อสายพานอะไรไปเรียบร้อยนะฮะ ก็เดี๋ยวเสร็จจากนี้ก่อนครับก็ไปต่ออู่ซ่อมพอเรียบร้อยจากอู่ซ่อมก็จะเปิดตัวขายทันทีนะฮะ นี่ครับช่างกำลังจัดการให้นะ โอเคครับผม เดี๋ยวรายงานความคืบหน้าเรื่อยๆครับสวัสดีครับผม